สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2567 นะครับผม พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางทุกวันนะครับ มื้อนี้พามาหาปู่ 05 นะครับ ปู่ที่ทุกคนรอคอยนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็เดินทางมาหาปู่คือเก่านะครับ เอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ เข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันนะครับ ปู่จะเน้นตัวไหนนะครับ เอานะครับผม บรรยากาศกะปลอดโปร่งอยู่ครับมื้อนี้นะครับผม อากาศเริ่มล่มวีวีแหละครับท่านผู้ชม บรรยากาศบ้านเฮาเอิ้นว่าล่มวีวีนะครับ อากาศก็จะเริ่มเย็นแล้วขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เข้าไปหาปู่นำกันครับ งวดเข้ากับเข้านะครับ งวดหลุดก็หลุดนะครับผม สูตรสี่ตัวปู่ยังเดินดีนะพี่น้องเด้อนะครับ เข้าไปหาปู่นำกันนะครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการด้วยค่ะปู่
นะครับท่านผู้ชม FC จากเมืองนอกนะครับผม เพิ่นฝากมาทำบุญนำปู่
เพิ่นบ่ทันลืมกันนี่
ครับผม สาธุ สาธุบุญ บุญต่อบุญเนาะปู่เนาะ
ต่อบุญเด้อ
ให้โชคให้หมาน ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยนะปู่เนาะ
ให้รวย
ครับ FC จากเมืองนอก พี่ลาพิษนะครับ
พี่ลาพิษ
จากอเมริกาวันนี้ปู่
โอ้
ครับ เพิ่นก็ฝากทำบุญนำหลายปู่
สาธุ สาธุ
ครับผม
อยู่ดีมีแฮงลูกหลานนะ คือเก่าหั่นละ ของเฮาก็ได้ เหมือนเดิม
ครับ
จวดคือเก่า
มาแล้วก็ปู่ก็ให้คือเก่าท่านผู้ชมนะครับ มีเข้ามีหลุดเนาะปู่เนาะ
ธรรมดา
00 ก็บ่มีไผถูกดอกครับท่านผู้ชม
<laughs>
62 ก็ตัวเก่าเนาะปู่ แต่สูตรสี่ตัวปู่กับศูนย์ก็มาอยู่ที่ปู่ มาอยู่ ในชุดสี่ตัว บ่าวเฒ่าบ่ได้เอาใบเก่ามานำท่านผู้ชม
นะครับ กลัวว่ามันตัวเก่าแล้ว เราก็สิบ่นั่นเนาะ
ครับปู่
มันจะเดินหน้าเด้
ครับผม
งามเนาะ
อันนี้เป็นสูตรนะครับ
คือเก่าหั่นละ
สูตรแนมนะครับ เป็นสูตรแนมฮะ ผู้ใดมักเลขท้ายสามตัวนะครับ ลอตเตอรี่ ปู่ก็ตั้งตัวที่ออก 962 นะครับ หลักร้อยเพิ่มหนึ่งแต้ม หลักสิบเพิ่มหนึ่งแต้ม หลักหน่วยเพิ่มสองนะครับ วิธีคำนวณสูตรของปู่
มา 300 แม่หมู
ครับ
จ้ะ
มันเป็นในบ้านบ่พอไว้แล้วบ่ ตัวมันตัด ตัวนี้ก็สำคัญนี่ ตัดออกมาเรียก 524 หมู่นี่อยู่ในแลสามตัวนี่ ตั้งแต่กี้มันออกแต่อยู่แล้วนี่ล่ะ เลขสามเด้อนี่เด้อ
ครับปู่
ตัวใหญ่ไหม พอดีดูแล้วเนาะ เอากล้องมา จุด ลง 50 อีกแล้วบาดนี้
ครับ
<laughs> เอ้ย
จะลงด้วย 962 ตัวเดิมมันบ่ปู่
เออ
นี่ท่านผู้ชม
นี่ละ
อันนี้เป็นสามตัวแนมที่ซื่อๆ นะท่านผู้ชมเด้อ เอฟซีก็จะว่าคือจะหลายแต่ปู่
เออ เฮ็ดให้ดู
อันนี้เป็น
เอาปากกาน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงินนี่ปู่
น้ำเงินที่บ้านเนาะ
ครับผม
เล่นสีเด้เนาะบ้านนี้เนาะ
<laughs> ท่านได้ใส่อันนี้นี่ปู่
เออ เดี๋ยว
ใส่ยา ค่อยใส่ ปู่ก็บ่ได้ใส่
เอา มันสิลงตี โอ้ น้ำเงินเข้มกว่าเนาะ
ครับผม
สาม
อันนี้สูตรสี่ทิศ
สี่
ครับ
ห้า หก นี่ตัวเก่าอีกแล้วนี่ เจ็ด แปด เก้า
โอ้ คือลงที่ขา
ต้องเก่า แต่เรียกกันบ่าวเฒ่าเด้เนาะ
<laughs>
ขวัญใจบ่าวเฒ่านั่นนี่นะ
ครับปู่
นี่พื้นอร่อย เรียกก็มาส้นกันเข้ากันคือเขาเนี่ย
ครับ
ก็มาออก
หกนี่มาดูเนาะปู่เนาะ
หกกับเก้าแล่นไหลอยู่ตลอด เอาเบิ่งกันนี่ละสิ
ครับปู่
ได้ตา
ใส่อันนี้ปู่เนี่ยปู่
บาดนี้ก็
ครับ
เลขติดติ
อันใส่นี่ก่อนครับปู่
โอ้ นี่เนาะ วันที่ 1
1 ครับผม
1 พย บ่
ครับ
1 พย 2567
ปู่
ปู่ฉายา
ครับ
เอา
เอา มางวดนี้แหละเนาะปู่ปู่
จัมโบ้
05
มึง คือโพดแท้ มาบัดนี้ ก็มาอันเก่าโหเลยนี่
6 7 8 9 อันนี้เป็นสูตรสี่ตัวปู่ท่านผู้ชม
คันบ่เอาปลาแปด มันก็สิเป็น 6790
ครับ
ลงคือกัน
ครับ
กันเฮาบ่ตัด
ครับ เอาตัวที่
อันนี้ปู่ เฮาไล่เลยนี่
ไล่เลยบ่ปู่
อันน่ะ
ครับ
สูตรนั้นก็เข้าคือกัน ต่อกัน เอา 6 7 8 เฮาบ่เอา เฮาเก้าใส่นี่ก็ศูนย์ตรงนี้
ครับ
นะ
แต่ว่านี่ปู่เอาแปด ครับ
เอาสูตรที่แรกมัน
ครับผม
มันก็เข้ากันอยู่ดีเลย บ่าวเฒ่า
ครับ
นี่เห็นบ่นี่ เอา 298 อยู่ดิ แม่หมูเอ้ย
ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดล่ะปู่ 6 7 8 9 เนี่ย
ห่วย ปู่ก็ว่าอยากวิ่งหกคือเก่าหั่นแหล้ว
ครับ เอาปู่เขียนใส่ในวิ่งนี่ครับ แล้วก็เอา
วิ่งเนาะ
ครับ
วิ่งเอาสีแดงมายัง
ครับปู่ อันนี้เป็น
มักอยู่ที่หกก็ได้ วิ่ง เอา
เอาสูตรสี่ตัวปู่เด่นที่ 6 ท่านผู้ชม 6 7 8 9 เด่นที่ 6 นะครับ
บาดนี้ก็จับคู่
จับคู่เลยปู่
จับคู่ดู ตัวนี้ก็มา นี่ ไปนี่ โอ้ยแม่งมีไหม59ก่อนหมู่ผมสิไปล้างนี่เดินในบุญนี่ก็ได้เนาะ84 74ไล่กันเนาะมันจะ 4
อันนี้จับมาน้ำกันมาปู6 7 8 9งวดเนี่ย
ก็บ่แน่เดี๋ยวหาเที่ยก็เข้า3ตัวอยู่เนาะ
ครับ ธรรมดาไอ้สูตรของปูเนี่ยท่านผู้ชมสูตรนี่ ลังเทียกับมาน้ำกันสามตัวเนาะปูเนาะ
เที่ยก็มากัน3ตัวแม่
สองตัวกับมาดูอยู่ดิปู
เอา8 9นี่เอาไว้ซะก่อนเนาะ
8 9เลยบ่ปู
8 9ในสูตรนี่แหละ59
ครับ ครับ
73 47 48นี่36มักบ่636ตัว3ตัวแล้วเนาะ สลับกันยังเทียมมันก็ออกน้ำซุ่มนี่ดิ
ครับปู
ว่าเก่าเลย48ก็เข้ากันอยู่ตัวนี้ แม่นบ่กับตัวนี้เนาะ
ครับมีแล้วก็บอกเป็นอย่างในปูในนี้ก็มีแล้วครับผม
บ่เนาะจังว่าแหละปูจังว่าปูถามแหละมันมีอะไรแล้ว
ครับผม ในนี้มีแล้วครับท่านผู้ชมในสูตรสี่ทิศ
เอาซ้ำนี่ละบาทเอา3ตัวแล้วเนาะ เมื่อจักน้อยเอา52 25ใส่3ตัวลงยัง67
ปูจับ6 7ป่ะปู
67 97เอาอีกวะ ไม่เสียว71 72คือเขา <laughs> อ่านมาตัวใหม่ คือมันก็จับได้คือเก่านะเข้ากันคือเก่านะเด็กมันมาคือกันเรื่องตัวเก่ามันก็ตัวเก่ามันก็มาสู่เก่าเฮาเลยเนาะ29นี่ดิ298นี่ดิ
ครับผม ครับ
นี่ มันมาอยู่นี่ตัวคิดไว้
ครับ
ยังอีกให้มันครบทีมตี ครบทีม84เอายังนี่เนาะ
นี่ในนี่นะปูครับผม
48 โอ้ยมีแล้วเนาะ โอ้ยยัง
8448ในสูตรสี่ทิศท่านผู้ชม
เอา 52 25ตัวนี้ก็ห้ามาก254
ครับ
542ก็จับ3ตัวก็5 4 5 2กลับเอาก็ได้ แต่ว่าปูมัก25 4 5 2แล้วก็298
ครับ
98 36 6 3 6เอาพ่อมันไหล
ครับ เอาสำนีมันบ่ปู
มันตัวใหญ่สูงคือไหล
เออ
ใส่คาถามหาละรวย เอาลงคาถา นั้นผ่านงวดนี่ไปก่อนมันวกวนอยู่
ครับ
มันวนเวียนอยู่นี่ มันวนอันเก่าอันนั้นอยู่นี่ รวย สีแดงกันบัดนี้ เป็นสีซ่าเขา รวยรวยรวย ซุปเปอร์รวย
เน้นคู่ใดปู
เน้น
ครับ
เฮ้ย
6 7
8 9
ครับ 8 9อยู่ในชุด4ตัวเนี่ยนะปูนะ
3 6 มาลัง เอามันเข้าอยู่ในนี่ละกับมันสิมาอีกก็ได้
ครับ ชุด 3ตัวใดปูวงตัวใดปู
3ตัว นี่บ่2 9มาอีกก็ได้ที่แม่หมูเว้ย แม่บ่ล่ะ
ค่ะปู่
ไอ้ตัวนี้ดิ เอา
เอา
พุทโธ
<laughs> ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อผู้ใดมักก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้นะปูเนาะ
มาหาลอตเตอรี่จับเบิ้ง
ครับท่านผู้ชมนะครับปู05นะครับ งวดเขากับเขาดีแล้วพี่น้องเด้องวดหลุดกับหลุดนะครับ งวดที่แล้วหลุดงวดก่อนนะเขานะปูเนาะ
59เด้
59ตรงๆ
มันก็มาตัว
เขางวด59 เขา 59 ตรงๆนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
มันคนละโปะ
อันนี้สูตร4ทิศ2 6 7 3 5 9 8 4นะครับอันนี้4ตัวนะครับเป็นสูตร4ตัวปูถ้าวิ่งวิ่ง6นะครับ6 7 8 9ถ้าผู้ใดบ่มักในปูจับนี่จับวิ่นเอา4ตัวนี้ นะครับ มา3ตัวมา2ตัวด้วยครับบางงวด นะครับแต่ว่านี่ปูจับมาให้ก็คือ8 9 5 9 7 3 3 6 6 7 9 7 2 9 2 5นะเป็นชุดบนล่างได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้าตัวที่ปูเน้นให้ก็8 9 3 6 6 7นะครับชุด3ตัวอันนี้เป็นชุดแนมซื้อๆพี่น้องชุดแนมเบิ้งไว้ซื้อแต่ว่าชุดที่ปูจับให้นะครับ4 5 2 2 9 8 6 3 6อันนี้ชุด3ตัวนะครับเน้น2หาง2 9 8 6 3 6นะครับท่านผู้ชม เอาหามักกับไปหาลอตเตอรี่นะปูเนาะ ท่านผู้ชม
จับเบิ้ง
นี่ครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับกราบขอบคุณปูนะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ
เจริญพร FC ลำลำรวยๆ
ครับปูเอาสาธุ
สาธุ
ให้โชคให้มานะปูเนาะ
สู้ๆมันหมานเด้อ FC เอ้ย
ครับผม
สาธุค่ะ
เอา
อันนี้เป็นบนล่างบ่ปู
ก็คือเขาเฮาหั่นละ
เป็นบนล่างนะท่านผู้ชมเด้อ นะครับเอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ